สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมิวนะคะ ตอนนี้ก็วันที่สามนะคะของการอยู่ที่ประเทศมาเก๊านะคะ จะกลับ กรุงเทพนะวันพรุ่งนี้นะคะ ประมาณ เครื่องบินออกประมาณทุ่มครึ่งนะ แล้วก็วันที่ แปด วันที่แปดนะคะ จะเดินทางกลับเชียงใหม่นะ ต้องไป ทำงานนะคะ อย่างอื่นนะ ไปทำภารกิจอย่างอื่น ก็วันนี้ความตั้งใจตอนแรกว่าจะไป วัดอาม่านะคะ ไปทำพลังงานที่เหลือ แต่ฝนตกแล้วก็มีคลื่นนะคะ มาบอกต้องเปลี่ยนเรื่องอื่น ตอนนี้ที่สำคัญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอธิบายเรื่องพลังงานก่อนนะคะ หลายๆคนไม่เข้าใจว่าพูดพลังงานพลังงานพลังงานคืออะไร พลังงานคือทุกสิ่งทุกอย่างนะ พลังงานในการใช้ชีวิต พลังงานในการ ปรับสมดุลร่างกายนะ ร่างกายเราถ้าไม่มีเรากินอาหารทำไม ลองตอบถามถามตอบตัวเองนะ เรากินอาหารเพื่อให้มีพลังงานในการ ดำรงชีวิตอ่ะในการออกกำลังกายในการใช้ความคิดใช้สมองพลังงานไปเลี้ยงสมองเคยได้ยินไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่ไม่มีพลังงานอยู่ไม่ได้ โลกก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนะอยากให้เข้าใจก่อนนะพลังงานมันอยู่ทุกที่อยู่แล้วแม้กระทั่งในตัวคุณ แล้วที่บอกว่าเชื่อมพลังงานเชื่อมกับใครนะหลายๆคนถามคำถามนี้ว่าพลังงานคุณเคยได้ยินอยู่แล้วแต่พูดคำว่าเชื่อมเชื่อมอยู่นั่นแหละวิจะยกตัวอย่างก่อน ให้เพื่อนทำความเข้าใจง่ายๆคุณไปเช่าวัตถุมงคลนะเป็น พระพุทธรูปเป็นพระเครื่องเป็นอะไรก็ได้นะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่างหินอะไรพวกเนี้ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณ เชื่อเชื่อในอะไรพุทธคุณถูกไหมอย่างวัตถุมงคลน่ะเชื่อในพุทธคุณพุทธคุณก็คือ คำสวดหรือคำภาวนาหรือการอธิษฐานจิตของพระเกจิหรือพระอริยะหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์อ่ะการใช้สมาธิยกตัวอย่างสมมตินี่เหรียญนะส่วนบูธอันนี้เป็นพระเครื่องอ่าจริงๆมีที่ที่ที่กรุงเทพไม่ได้เอามานะพระครูบาศรีวิชัยแต่ไม่เป็นไรสมมุตินะก็คืออันนี้สมมุติเป็นพระพระพุทธรูปหรือไม่ใช่พระเครื่องครูบาศรีวิชัยนะแล้วสมมุติว่ามิวพกไว้นะคะของมิวมีมีกรอบแบบแบบห้อยได้อะถามเพื่อนๆว่าวัตถุมงคลเพื่อนๆมีอยู่แล้วแหละที่บ้านจะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปอ่ะคุณมีทำไมคุณเชื่อในอะไรสมมติคุณไปบูชาวัตถุมงคลมาหนึ่งชนิดเนี่ยหนึ่งชิ้นอย่างเช่นครูบาศรีวิชัยเอ่อหลวงปู่สดหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่อโตอ่ะคุณชอบเพราะว่าวัตถุมงคลอันนั้นสวยหรือคุณบูชาเพื่ออะไร นะเพื่ออะไรเมื่อคุณเห็นในในสิ่งสิ่งนั้นน่ะคุณมีความเชื่อก่อนว่ามีพลังมีมีสิ่งดีๆพุทธคุณเพราะว่าตอนที่พระอธิษฐานจิตท่านจะสวดคาถาของพระพุทธเจ้าหรือคาถาที่เป็นมงคลเอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยเห็นไหมเรื่องเดียวกันส่วนพระพุทธรูปที่บ้านยกตัวอย่างสมมุติอันนี้เป็นพระพุทธรูปนะพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ที่บ้านหลวงพ่อโสธรเอ่อพุทธรูปปางต่างๆเยอะแยะไปหมดอ่ะคุณไปกราบไหว้ทำวัดสวดมนต์อะไรนั่งสมาธิอ่ะคุณกราบอะไร ฟังให้ดีนะคุณกราบพระพุทธรูปหรือคุณกราบพลังงานที่อยู่ในพระพุทธรูป เรื่องนี้พูดละเอียดนะมีประโยชน์มากนะผมบอกเลยนะแล้วคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นคุณกราบรูปเหมือนพุทธรูปที่เป็นรูปเหมือนของพระพุทธเจ้าคุณกราบ รูปเหมือนน่ะวัดวัดเขาเรียกอะไรวัตถุมงคลเป็นเหล็กเป็นอิฐเป็นปูนเป็นเอ่อทองเหลืองเป็นอะไรเนี่ยคุณกราบทองเหลืองหรือเปล่าหรือคุณกราบพลังงานที่คุณเคารพที่อยู่ในทองเหลือง เนี่ยตอบตอบให้ตอบตัวเองได้ก่อนแล้วก็เรื่องทำบุญนะคะก็ที่ถามไปนะไม่รู้ถามเพื่อหรือยังนะเอางี้จำไม่ได้ก็คือพูดพูดตามค่าที่ต้องพูดอะ สมมุติว่าคนที่ทำบุญ ไปใส่บาตรหรือใส่พระ ทำสังฆทานกับพระสงฆ์เนี่ย นะแล้วเพื่อนๆถามตัวเองหรือยังว่าทำทำไมทำเพื่ออยากได้บุญ หรือทำเพื่อเชื่อว่าตายไปแล้วจะได้ไปสวรรค์ทำแล้ว มันได้อะไรหรือไม่ได้อะไรหรือไม่เชื่ออะไรเลยไม่คิดอะไรเลยทำอยากทำก็ทำหรือบางคนทำเพื่อความสบายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าบุญมันเกิดขณะคิดก็เกิดแล้วคิดว่าวันนี้จะไปซื้อกับข้าวมาทำนะมันมีความสุขบุญนั่นคืออะไรคือความสุขกรรมคือความทุกข์ อธิบายให้ฟังนะง่ายมากเลยกรรมคืออะไรโลกยุคใหม่นะ ถ้าเรียนรู้เรื่องพลังงานนะกรรมคือความทุกข์บุญคือความสุขคุณอยู่กับใครแล้วมีความสุขคุณก็อยากอยู่คนนั้นถูกไหมคุณทำอะไรแล้วมีความสุขคุณก็อยากทำสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นทำไมต้องเรียนรู้เรื่องพลังงานเพราะหลายๆท่านคงได้ยินว่า เขาพูดตลอดว่าพลังงานจะยกระดับ พลังงานจะยกระดับ ความเข้าใจมิวด้วยนะสมัยก่อนผมบอกเลยตัวเองด้วยเข้าใจว่าเออพอแบบว่ามวลรวมอะธรรมชาตินะเขายกระดับปุ๊บมนุษย์จะยกจิตวิญญาณเข้าสู่มิติที่ห้าอัตโนมัตินี่ความเชื่อมิวนะแต่จะบอกว่าไม่ใช่เพราะฉะนั้นอะไรถ้าขึ้นสู่มิติห้าอัตโนมัติก็ขึ้นกันทั้ง ทั้งพันล้านพันล้านคนทั่วโลกอะดิคนไทยคนต่างประเทศไม่เกี่ยวคือใครทำอะไรก็ยกหมดมันไม่ใช่คุณจะต้องปฏิบัติให้ยกระดับจิตเท่ากับพลังงานที่เขายกด้วย เข้าใจไหมสมมุติว่าเนี่ยยังมีการเกิดแผ่นดินไหวนะพลังงานยกเวลามีมิจะบอกนะเวลามีภัยพิบัติแต่ละครั้งอะแต่ก่อนไม่รู้นะ ที่เคยเกิดสึนามิเมื่อหลายปีที่แล้วหรือแม้กระทั่งไฟป่าที่อเมริกาไม่รู้คือยังเข้าใจว่าคือเข้าใจว่าธรรมชาติสิ่งเกิดนี้เกิดจากธรรมชาติที่ที่มันเป็นผลที่มนุษย์ทำอย่างเช่นว่าแผ่นดินไหวถ้าย้อนกลับไปอ่ะก็คือมันโลกร้อนมันเกิดจากโลกร้อนเกิดจากอะไรแล้วก็คนไงทั้งปล่อยเอ่อของเสียขยะน้ำเสียโรงงาน ปล่อยปล่อยความคิดลบอะไรสารพัดอ่ะนี่คือความเข้าใจแรกแต่พอเรียนรู้นะแล้วเนี่ยวางวางอัตตาไปเรื่อยๆอัตตาคือความยึดมั่นถือมั่นที่มีต่อตัวเราอัตตาอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความดีแม้กระทั่งความทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมองเห็นจึงยกระดับจิตขึ้นไปอีกพอพอยกระดับจิตปุ๊บเริ่มเข้าใจตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่ว่า เหตุเหตุการณ์แผ่นดินไหวมันเป็นธรรมชาติเกิดแล้วแหละไม่มนุษย์ส่วนที่ทำมันก็มีอีกนะคืออันนั้นคุณก็ไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้เพราะว่าถึงคุณจะรู้ วันนี้เพื่อนมาดูแล้วนะ ยินดีต้อนรับนะก็ถึงคุณจะรู้เรื่องแผ่นดินไหว หรือคุณไม่รู้คุณก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าธรรมชาติเอ่อ จะทำให้เกิดสึนามิอ่ะแผ่นดินไหวปุ๊บมันก็จะมีคลื่นนะถ้ามันถ้ามันอยู่ใกล้ทะเลหรือมันใต้ทะเลเนี่ย คุณรู้คุณเปลี่ยนมาได้ไหมคุณก็เปลี่ยนไม่ได้แต่สิ่งที่คุณเปลี่ยนได้คือคุณเปลี่ยนตัวคุณเอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ ก็เปลี่ยนไม่ได้ไม่รู้ก็เปลี่ยนไม่ได้สู้มาดูตัวเราเองดีกว่าหลายๆคนแบบมีคนมาเตือนอะไรมันมีอยู่แล้วนะมันมันเป็นหน้าที่ใช้คำนี้ที่เขายังต้องทำ นะที่ผมบอกว่ามันมีทั่วโลกเนี้ยสิ่งที่คุณไม่รู้เยอะแยะที่เขาไปทำหน้าที่ไปวางหินอุกกาบาตทั่วโลกตามหลายๆประเทศอะบินไปรัสเซียไปอเมริกาไปอะไรนั่นคือสิ่งที่คุณไม่รู้ซึ่งถึงรู้ก็ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวคุณมันไม่ได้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 ผลดีหรือได้ผลเสียคุณรู้ในสิ่งที่คุณควรจะรู้ดีกว่าแต่จะอธิบายให้ฟังว่าเมื่อไหร่ที่รู้เรื่องพลังงานเนี่ยพอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอ่ะเราจะสะเทือนจากข้างในและจะรู้ว่าอ๋อมันคือการยกระดับจิตเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยกระดับไม่ได้มันไม่ผ่านไงแล้ว เหตุผลที่ไม่ว่าไม่ผ่านไม่ใช่ว่าเออเหมือนเราสอบสอบไม่สอบตกก็ได้สอบซ้ำชั้นใหม่มันไม่มีเวลาให้ซ้ำแล้วโลกมัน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 เละจนไม่รู้จะเละยังไงละเละด้วยอะไรเละด้วยการกระทำของมนุษย์ทุกคนเละด้วยค่าพลังงานรวมที่ มันลบมากกว่าบวกอะ วันนั้นไปกินจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะวันนั้นไปกินข้าวนะกับญาติที่โต๊ะอาหารมีแต่ คนสนิทนะคะลูก ของคุณอาที่เลี้ยงมานะเพราะวิสมัยเขาอยู่เชียงใหม่จะอยู่บ้านคุณอาก็คือจะอยู่กับน้องอะลูกหญิงลูกชายเขาเนี่ยแล้วก็เขาก็ไปอเมริกาก็อยู่อยู่เจอกันสนิทกันอะ วันนั้นก็เลี้ยงน้องนะคะก็มานั่งกันที่โต๊ะเนี่ยวิวบอกว่าต้องรีบปรับตัวและยกระดับจิตให้ได้เพราะว่ามันไม่รอแล้วโลกมันจะเลวร้ายขึ้นก่อนนั้นนี้พูดตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าแล้วไปย้อนดูได้นะว่ามันจะแย่ลงทุกปี สวนกระแสหมอดูเลยพูดเรื่องนี้ขนลุกเลยหมอดูหลายๆคนต้นปีเอ้ยปีหน้าดีแล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจจะดีอุ้ยไม่มีแล้วภัยธรรมชาติพูดไปเหอะสวยหรูอะแต่ค่าจริงมันไม่ใช่แต่มันไม่ใช่หน้าที่เราจะต้องไปเจาะว่าเออเดือนนี้จะเกิดอะไรนี้นึกออกไหมเพราะเราไม่ใช่หมอดูบอกเลยเราไม่ใช่หมอดูไม่ใช่มีหน้าที่มาดูหมอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแล้วจะบอกด้วยว่าตอนนี้ไม่มีหน้าที่แล้ว ไม่มีหน้าที่หมายถึงว่าเออต้องทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่ที่ทำเพราะอยากจะทำถ้าไม่อยากทำก็ไม่ทำนะคะไม่มีหน้าที่แล้วจบภารกิจทั้งหมด อามาต่อทีนี้เรื่องพลังงานทำไมต้องเรียนรู้ทำไมต้องยกระดับเพราะว่าถ้าพลังงานยกพลังงานรวนยกแล้วคุณระดับจิตยังไม่ผ่านเกณฑ์อะสมมุติคุณสอบตกซ้ำชั้นอะสิ่งที่เกิดขึ้นอะไร ความทุกข์ นะทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องภัยพิบัติทุกอย่างมันเอาตัวไม่รอดใช้คำนี้เลยเอาตัวไม่รอดมันจะทุกข์มันจะลำบากมันจะไม่มีความสุขมันจะยิ่งลบเข้าไปอีกความรักก็ไม่สมหวังทำงานก็แย่คนทำงานเจ้านายก็ไม่ดีเนี่ยเพื่อนมาดูพูดเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ยกระดับจิตของตัวเองให้ได้จะเจอแต่เรื่องพวกนี้แต่เรื่องพวกนี้คุณก็เลือกเองนะไม่มีใคร แบบว่าบังคับไม่มีใครไปห้ามไม่มีใครไปบอกคือพูดครั้งเดียวจบไม่มีใครมานั่งจี้ว่าเออทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะมันหมดสมัยแล้วแม้กระทั่งเรื่องลูกบอกเลยนะคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงเตือนถ้าเขาไม่ทำแล้วแต่เขาไม่มาต้องมานั่งแบบ พูดเช้ากับวันเย็นอ่ะมันหมดสมัยมันไม่มีเวลาแบบนั้นอีกต่อไปแล้วคุณจะต้องเอาเวลาทั้งหมดมาดูตัวคุณเอง ไม่ใช่ว่าไม่ให้รักหัวครอบครัวนะรักดูอยู่ห่างๆพูดรอบเดียวจบถ้าไม่เชื่อแล้วแต่เขาเพราะทุกคนจะต้องยกระดับพลังงานนี่คือหน้าที่ของมนุษย์ทุกเกิดทุกคนที่เกิดมาคือยกระดับพลังงานให้เชื่อมกับพลังงานที่เป็นต้นกำเนิดเรื่องนี้มันลึกมากๆคนผ่านนิพพานคืออะไรที่ไม่มีอยู่จริงนิพพานมีนิพพานศูนย์อะไรนั่นน่ะนิพพานมัน อ่ะ reconnect อีกแล้วนะคลื่นมาคลื่นแรงนะบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่เข้าใจสมัยก่อนมิวไลฟ์เรื่องเรื่องพลังงานเนี่ยตลอดถ้าเพื่อนเพื่อนเคยดูไลฟ์ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าอ่ะเดี๋ยวมีคลื่นลงเดี๋ยวตัดเดี๋ยวเสียงสะท้อนเดี๋ยวอะไรเยอะแยะไปหมดเพราะว่าอะไรมันของจริงไม่มีหน้าที่ต้องมาพูดหลอกลวงเพราะอะไรไม่ได้มาขายฝันน่ะ นึกออกไหมไม่ได้ต้องการจะเปิดคอร์สหรืออะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่องานก็ส่วนงานนะที่บอกตอนเนี้ยจริงๆอ่ะพวกเนี้ยถ้าถ้าย้อนกลับไปอ่ะอยากจะแจกด้วยซ้ำไม่ได้อยากจะคิดเงินนะแต่มันไม่ได้นึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องพลังงานต้องแลกเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างต้องแลกเปลี่ยนหมดถ้าคุณได้ไปฟรีคุณจะต้องไปใช้แล้วมันหนักกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจต่อจากนี้มันไม่มีของฟรีในโลกถ้าคุณไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนเลี้ยงข้าวคุณคุณควรถ้าคุณว่าคุณมีน้อยคุณควรจะออกบางส่วนไม่ควรจะให้เขาเลี้ยงเพราะว่าคุณจะต้องใช้ นะไม่วันใดวันหนึ่งอาจจะไปใช้สิ่งที่มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เดี๋ยวอธิบายอีกมันเยอะละเอียดเอาเรื่องเอาเรื่องยกระดับพลังงานวันนี้เป็นหลักที่ที่สิ่งที่ต้องทำคือไม่ใช่ว่าไม่ดูแลคนอื่นดูแลแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องดูแลตัวเองก่อนถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ได้คุณจะไปดูแลคนอื่นได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองทำอย่างไรยกระดับจิตให้ได้ดูการกระทำของตัวเองให้เวลาตัวเองมากๆวันหนึ่งคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่อยากได้อะไรอยากทำอะไรโลภอยู่ไหมเห็นอัตตาในตัวคุณให้ได้เวลามันน้อยลงทุกทีนะบอกเลยว่าอีก ไม่นานเนี่ยเมื่อวานพูดเรื่องนี้ วันนี้วันก่อนพูดเด็กพูดพูดพูดวันก่อนพูดกันที่บ้านเหมือนกันเรื่องพลังงานเนี่ย ว่าหลานคนเล็กไปเรียนที่นิวซีแลนด์เชื่อไหมว่าบอกแล้วเขาจะต้องยกระดับพลังงานเมื่อวานเนี่ยแผ่นดินไหวเขย่านิวซีแลนด์อย่างหนักเลยนะเขายังเตือนภัยว่าจะเกิดสึนามิแล้ววันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอะไร ลมพัดแรงพายุมากระเป๋านักเรียนของหลานหายแล้วก็มีบัตรที่พ่อแม่ซื้อให้ที่เป็นเหมือนบัตร travel card แบบว่าสำหรับไปใช้ซื้อของ ที่เขาโหลดเงินให้อ่ะมันหายไปเลย หาไม่เจอคือมันปลิวไปคิดดูดิอยู่ที่นิวซีแลนด์นะผมบอกว่า มันกระทบกันหมดแล้ววันนี้นั่งกินข้าวอีกหลานสาวคนคนโตพูดเรื่อง butterfly effect ซึ่ง เขาอยู่เขาพูดมาเองอะแล้วเราก็จะพูดเรื่องนี้เหมือนกันปเนโต้หาตอนนี้คุยกันเรื่องพลังงานนะส่วนใหญ่เขาก็จะฟังว่าเออปรับค่ายังไงทำยังไงอะไรเงี้ยคำว่า butterfly effect เคยพูดไปแล้ว การอะไรผีเสื้อกระพือปีกทีเดียวมันกระทบไปหมดก่อนหน้านี้มันไม่มันไม่รู้หรอกเพราะอะไรมันคิดว่าไกลพอเหตุแผ่นดินไหวคุณรู้แล้วมันไม่ไกลแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วมันกระเทือนทำครั้งเดียวกระเทือนกันไปทั้งหมดแล้วคนที่อยู่ในค่าพลังงานมันจะเชื่อมได้มันจะ control นะใช้คำนี้ยิ่งสูงยิ่ง control เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากสงบสุขอยากมีความสุขต้องยกระดับจิตให้ได้จารย้ำนะการจะยกระดับจิตได้อย่างไรต้องปล่อยวางและละตัวตนให้ได้ผมบอกเลยถ้ามันละตัวตนไม่ได้มันจะขึ้นระดับอื่นไม่ได้แล้วจะละได้ยังไงต้องเห็นตัวตนที่เรายึดมั่นให้ได้ นะยึดในในอะไรยกตัวอย่างเช่นว่ามิว รักน้องอ่ะหรือว่ามิวรักหลานก็ได้เอาให้เอาให้เห็นเลยนะเตือนนะสมมุติว่าเห็นแล้วว่าเออไปเที่ยวกินเหล้าอะไรยกตัวอย่างนะไม่ดีเตือน เขาต้องคิดได้เองไม่ใช่ว่าเรามาพูดเช้าวันเย็นแล้วที่เตือนเนี่ยต้องเตือนในฐานะที่ไม่ใช่มิวนะ ฟังให้ดีไม่ใช่ฐานะเป็นหลานเป็นอาเหมือนเราเราเราหวังดีในความหวังดีต้องมีความเมตตาพอเตือนด้วยพลังงานแบบนี้เขาทำไม่ทำจะไม่โกรธไม่สบายใจอะไรเลยเพราะ พูดไปแล้ว นึกออกไหมเหมือนเราได้ทำสิ่งที่ควรจะทำอ่ะแล้วถ้าเขาไม่ทำหรือทำมันแล้วแต่เขาแต่บางคนน่ะ ยึดไงฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันเป็นอาฉันเป็นพ่อเป็นแม่ฉันเตือนเธอเธอต้องฟังถ้าไม่ฟังโกรธเถียงโมโหอย่างเงี้ยยกยกใหญ่ให้เห็นไหมยกยกใหญ่ให้ฟังเห็นไหมว่าสิ่งที่เราพูดอะความรักสิ่งที่เราเตือนมันมีอัตตาของเราใส่อยู่เพราะอะไรอัตตานั่นคือเราเห็นว่ามันดีไง แต่ความจริงมันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ เข้าใจไหมเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่คุณทำอ่ะมันมีอัตราฝังอยู่ทุกอย่าง จะกินข้าวก็มีนะบอกเลยมันเลือกร้านอาหารอะไรอยากไม่อยากเนี่ยนะแม้กระทั่งของเนี่ยที่ให้ซื้อแล้วไม่แบ่งแบบว่าไม่ต้องมาเลือกเพราะอะไรจะได้ฝึกไงมันมีไหมทั้งในโลกนี้คุณไปซื้อของคุณไม่เห็นของอ่ะมีใครทำมั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมัน มันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงเพราะอะไรมิวร้อยเองนะสร้อยเนี่ยคิดดูเป็นแค่กี่เส้นร้อยเองจริงนะมีแค่แบบตอนจบเนี่ยทำไม่ได้ให้แม่ทำแบบจบตะขอเคยทำแล้วมันขาดเพราะฉะนั้นคุณคิดดูว่าการนั่งร้อยสร้อยวันหนึ่งจะได้กี่เส้น นะแล้วขายราคาอย่างนี้แล้วดูหินเนี่ยแบบ ให้ดูเลย เนี่ยอันนี้ไหมทองเห็นเห็นไหมไหมเนี่ยแล้วดูดูลูกอันนี้น่าจะประมาณสิบหกสิบเจ็ดมิลนะดูความใหญ่เนี่ยเนี่ยแล้วอันนี้คือแมกกาไซต์แท้นะนำเข้าอินเดียเนี่ย เนี่ยงานนี้ก็ลงยาเห็นไหม เนี่ยดูเลย เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะคือคือคือแบบว่ามันเรื่องนี้มันล้ำแล้วมันแบบสุดๆแล้วอะนี่คือสิ่งแรกที่ให้คุณฝึกคืออะไรซื้อของโดยที่ไม่เห็นน่ะเพราะว่าอะไรหนึ่งความเชื่อใจคุณมีหรือเปล่า คุณดูไลฟ์มา สามสี่ ปีอะคุณเชื่อเคยมิ้วเคยมาขายของคุณหรือเปล่าไม่มีนะแล้วมันต้องมาทำเพราะอะไรมันเกี่ยวเรื่องพลังงาน ถ้าเกิดคุณยกไม่ได้มันต้องมีคนช่วยนะก็คือการเชื่อมมิวเชื่อมได้มิวก็ส่งให้เพื่อนเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆมีตัวรับหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่ไม่เล่นนะก็จริงๆจะขาย ห้าพัน ก็ได้ ถูกไหมใครซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แต่มันไม่ใช่แบบนั้นไงคนเราที่บอกว่าต้องมีคุณธรรมด้วย ทำธุรกิจมันมีกำไรอยู่แล้วนะพูดความจริงแต่มันต้องมีคุณธรรมด้วยต้องดูตามเอ่อเหตุผลปัจจัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มันจะมานั่งพูดสร้อยร้อยร้อยกว่าเส้นตอนนี้เริ่มแบบเหลือไม่ถึงเหลือไม่ถึงแล้วนะก็คือ ต้องมาบอกแบบเอออันนี้หินไหมทองนะอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ต้องอ่ะมันมันเยอะมันมีทุกอย่างนะมี agate มี blue eye มี rose quartz มีเอ่อ amethyst มี hematite อะไรแย่อะไรเยอะไปหมดอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งเลยความเชื่อใจสองก็คือคุณพร้อมจะยกระดับพลังงานไหมหรือว่าคุณจะต้องเลือกก่อนคุณไม่คุณคุณไม่เชื่อพลังงาน นะคุณไม่เชื่อเลยแค่เรื่องแค่นี้ลองวัดดูก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่พูดมันมีประโยชน์นะคะเพราะคุณเชื่อมเองไม่ได้มิวเป็นผู้ถ่ายทอดวิธีเชื่อมก็คือยังไงเวลามูไลฟ์สดมันไม่ใช่พลังงานด้านใดด้านหนึ่งอย่างเดียวนะตอนนี้เราทำเรื่องภัยพิบัติก่อนที่บอกมาฮ่องกงเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือมาเชื่อมเรื่องภัยพิบัตินะแล้วพลังงานที่พรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ไปทำแต่พรุ่งนี้จะต้องไปทำแล้วมาแล้วเรื่องใหม่ก็คือพลังงานความรักฟังให้ดีนะอันนี้มัน ครอบคลุมมากเพราะว่าในครอบครัวมันมีปัญหาหมดแหละจะผัวเมียสามีภรรยาลูกพี่น้องปู่ย่าตายายน้าอาอะไรอ่ะ ถ้า เชื่อมหินของกับมิ้วเนี่ยมูจะไปเชื่อมพลังงานพรุ่งนี้ละลงพลังงานเกี่ยวความรักก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องความรักไม่พูดกันนะหรือ ทำไม่ดีอ่ะมันจะดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าคลื่นมันเปลี่ยนไงเนี่ยมันเปลี่ยนเพราะว่าคุณใส่อันเนี้ยแล้วเราเชื่อมให้คุณอ่ะแล้วหลังจากนั้นจะบอกว่าทำยังไงคุณก็ต้องไปเชื่อมเองด้วยไม่ใช่ว่าเออเอาไปใส่เฉยๆเพราะความสวยงามโก้เก๋มันไม่ใช่มันคือการเชื่อมพลังงานในแต่ละเรื่องนี่ยังไปไม่ถึงเรื่องการเงินเลยนะบอกนะเพราะว่ามันต้องทำตาม step ไม่ใช่อยู่ดีนักจะเชื่อมก็เชื่อมมันต้องไปเชื่อมกับพลังงานต้นตอเออวันนี้รู้อีกเรื่องที่ต้องมามาเก๊าเนี่ยมันคือต้นตอของพลังงานธรรมชาติที่มันไม่ค่อยเกิดเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติอะ ที่บอกว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยมันมันมันสมดุลเออใช้คำนี้พลังงานสมดุลเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเชื่อมถึงมาเก๊าแล้วก็พรุ่งนี้จะต้องเชื่อมพลังงานความรักอีกนะคะแต่ยังไม่บอกนะไปที่ไหนแต่ไปแน่แล้วก็เดี๋ยวจะจะไลฟ์ให้ดูด้วยว่าไม่ได้พูดไปเองนะคือวันนี้ไม่ได้ไปฝนตกเพราะว่า มีภารกิจที่ต้องเปลี่ยนที่คือไม่ได้ไปเชื่อมที่ที่วัดแล้วเพราะจบไปแล้วต้องไปเชื่อมพลังงานความรักแทนแล้วเมื่อวานพูดดินน้ำลมไฟน้ำมาทำยังไงจะได้ไปเชื่อมอ่ะมันไม่สามารถจะเดินลงทะเลที่มาเก๊าแล้วก็เออเอามือเท้าไปจุ่มมันไม่ได้ที่เนี่ยมันไม่เห็นใครเล่นน้ำกันเลยเห็นมีแต่อ่าวมีแต่เรือฝนก็ตกให้แล้ววันนี้ก็เดินออกไปนะเดินไปด้วยไปไปไปตากแป๊บนึงไปตากฝนเพราะว่าใส่อยู่แล้วคือรู้อยู่แล้วเขาตกเพราะอะไรเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคนที่อยู่ในค่าพลังงานอ่ะมันรู้อยู่แล้วแล้วมันไม่ได้รู้ว่าโอ้ฉันรู้เก่งไม่ใช่นะเพราะว่ามันไม่มีมันไม่ได้เป็นมิวไม่ได้ยึดอยู่แล้วคือมันง่ายเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ยึดตั้งแต่แรกแต่ทั้งที่เราคิดว่าเราไม่ได้ยึดมันยังยึดอยู่นะ เข้าใจไหมคือหมายถึงว่าเออมันยังมียึดในความดีซึ่งเรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอมันคลายแต่ละเรื่องอ่ะมันง่ายมันก็ปล่อยวางได้เรื่องที่แบบเราไม่รู้เราก็รู้ขึ้นรู้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพลังงานไม่ใช่เรื่องใหม่มันเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วแต่ก่อนอาจจะพูดเรื่องบาปบุญอะไรก็แล้วแต่กรรมที่ไปทำอ่ะแต่เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เราไม่พูดเรื่องบาปบุญแล้วเราเปลี่ยนเป็นพูดค่าพลังงานทำไม่ดีคือพลังงานลบนะคะที่เป็น negative energy เขาบอก toxic เนี่ยหลานมูเรียกว่า toxic พลังงาน toxic ถ้าเป็นพลังงานดีพลังงานบวกก็เป็น positive จะเป็น positive thinking ที่เขาพูดกันอะหรือพลังงานบวกอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเข้าใจอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณ ไม่สามารถ control ด้วยด้วยนะมูจะบอกว่าถึงอย่างมิวว่ายกตัวอย่างมาคุยร่าเริงพลังงานบวกเนี้ยวันนี้พูดโดนนะไป ใน โรงแรมหนึ่ง ชื่อโรงแรมเดอะกาแล็กซี่นั่นแหละแล้วเขาแบบว่ามีโชว์อยู่กลางโรงแรมแบบน้ำตกน้ำพุอะไรเนี่ยแล้วก็เมื่อคืนที่ไปกันเองอะเชื่อไหมอยู่ยืนคนยืนดูน้ำพุนั่นนะไม่ถึงยี่สิบเลยแบบเงียบสงบมากวันนี้แบบสี่ห้าร้อยเบียดกันแล้วแบบเสียงดังโอ้โหพลังงานแบบไม่ดีเลยอะบอกเลยแล้วแล้วแล้วคุณคิดดูว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์อะคุณจะต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันบางเรื่องมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะไม่ใช่ว่าคุณพลังงานดีคนเดียวแล้วคุณไปเจอคนที่พลังงานลบอะลบกับบวกคิดดูสมมติว่าบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบแปดสิบอะมันจะดึงไปทางไหน เนี่ยหลานก็โดนนะแต่เขายังค่อยๆเริ่มไม่อยากพูดเยอะนะที่บอกปวดคอปวดหลังปวดอะไรเนี่ยมันเป็นพลังงานลบที่ไปรับเพราะว่าเขายังใสอยู่คือคนที่มีพลังงานบวกอ่ะจะบอกว่าสิ่งที่โดนเยอะที่สุดเลยก็คือจะรับพลังงานลบง่ายแล้วจะมาในรูปแบบเนี่ยปวดหัวปวดหลังปวดคอปวดท้องปวดอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันพอพลังงานมันเข้าตัวมันไม่มีที่ออกนึกออกไหมมันตันแต่จริงๆบอกวิธีที่ทำให้ พลังงานลบแบบคลายลงหรือว่าปล่อยออกได้แต่ชั่วคราวนะไม่ใช่ว่าทำแล้วมันอยู่ไปตลอดก็คือง่ายๆเนี่ยให้ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะก็คือไปเดินที่บอกไปเดินสนามหญ้าไปไปนั่งใน สวนสาธารณะก็ได้ที่มีต้นไม้เยอะๆนั่งอยู่คนเดียวเฉยๆเนี่ยนั่งนิ่งๆเดี๋ยวมันก็จะคลีนให้เองนะนี่คือขั้นพื้นฐานจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เดี๋ยวค่อยบอกนะเดี๋ยวค่อยบอกไปเรื่อยๆก็คือว่า สิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดหลีกเลี่ยงการอยู่กับคนที่มีพลังงานลบนะอูบอกแล้วเพื่อนไม่ดีแบบ toxic มากๆไม่ต้องคบหรือว่าห่างๆไปอ่ะอยู่กับคนที่เขามีพลังงานบวกเพราะมันจำเป็นมากในโลกยุคนี้จำเป็นมากกว่าไปเลือกคบคนรวยคนดีอีกอูบอกหลานนะบอกเพื่อนๆด้วยคบคนดีคบคนรวยมันยังเปลี่ยนได้ดีเป็นไม่ดีได้รวยเป็นจนได้หรือมันไม่ได้ช่วยเรื่องพลังงานแต่ ไม่ต้องดีไม่ต้องรวยไม่ต้องจนแต่พลังงานบวกอ่ะเป็นคนคิดบวกตลอดไม่มองคนในแง่ร้ายไม่ว่าคนนั้นคนนี้มันดึงเราจิตวิญญาณให้เราสูงขึ้นและการดึงจิตวิญญาณเนี่ยไม่ใช่ดึงรวดเดียวไปเลยนะต้องค่อยๆยกระดับไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าคุณจะหลุดแล้วไปเชื่อมกับพลังงานเดิมคุณได้นั่นแหละความหมายของคำว่านิพพานไม่มาเกิดแล้วคือการที่คุณย้อนกลับไปเชื่อมพลังงานต้นของคุณ เนี่ยเรื่องนี้ไม่เคยพูด แบบนี้นะลึกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูไลฟ์เนี่ยมันมีประโยชน์มากแต่ว่าคุณจะไปปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็แล้วแต่คุณพูดครั้งเดียวแล้วก็ไปเรื่องอื่นนะไม่มาไม่มานั่งจี้แบบเออเธอต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแล้วเรื่องหินเนี่ย ก่อนจะส่งจะถ่ายรูปให้ดูนะว่าเออส่งหินอันนี้ไปให้แล้วทำยังไงนึกออกไหมมันเหมาะกับเรื่องอะไรเพราะหินมันเป็นพลังงานธรรมชาติจะบอกเลยว่าถึงไม่ลงพลังงานอะไรเลยสมมติไม่รู้เรื่องพลังงานอะไรเลยใส่เนี่ยมันช่วยบำบัดแล้วคุณรู้หรือเปล่าเพราะว่าความเย็นน่ะถ้าหินแท้ถ้าคุณจับเนี่ยสังเกตแล้วมันเป็น elastic เนี่ยจะบอกว่าไซส์ที่ทำเนี่ย สิบแปด สิบเก้านิ้วสิบเก้านิ้ววัดทุกเส้นนะวัดแล้วแล้วก็มัดสิบเก้าเส้นเนี่ยมันยืดแล้วก็ ใส่ไอ้นี่ไปให้ด้วยนะในถุงอะก็คือเป็น แบบเนี้ยจะมีหินบางอันให้ อันหนึ่งสองอันสำหรับคนข้อมือใหญ่ไปใส่เพิ่มแล้วก็ให้ elastic นะกับเข็มเนี่ยไปร้อยเองสมมุติมันขาดหรืออะไรอะมิวก็ก่อนมา เอ่อมาเก๊าเนี่ยที่สนามบินที่กรุงเทพอ่ะเข็นรถเข็นนะอยู่ดีสร้อยขาดเห็นได้ยินเสียงนะยังไม่รู้ตัวเลยเพราะมันยังติดอยู่คือมันขาดไปแล้วเส้นปกติมันมีสามเส้นนะคะขาดไปเนี่ยมันมันติดอยู่กับเชื่อไหมมันติดอยู่กับเนื้อ คือหันไปที่อ้าวทำไมมันหายไปไหนวะไหลหล่นหายไปสองสามเมตรแต่มันไม่หลุดอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็แล้วรู้ด้วยว่าทำไมถึงขาดนะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่อยากอธิบายเยอะมันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หิน ถึงไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยนะคนที่ซื้อมาใส่อ่ะปกติก็ช่วยหนึ่งเรื่องสุขภาพอยู่แล้วเพราะว่าอะไรมันเป็นธรรมชาติเป็นธาตุดินมันดูดสมมติคุณ พลังงานลบมากหรือใจร้อนหรืออะไรเวลาใส่หินมันก็สบายขึ้นนะนี่คือเรื่องที่แบบช่วยบำบัด ทางสุขภาพทางกายภาพอยู่แล้วนะแล้วอันนี้พูดเรื่องพลังงานยิ่งไปกันใหญ่เลยนะแล้วก็เนี่ยเป็นมีมีเรื่องการคุ้มครองด้วยเพราะว่าขององค์เทพโอมก็คือพระพิฆเนศนะมีสัญลักษณ์พระพิฆเนศด้วย อ่าประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วก็พรุ่งนี้จะเดินทางกลับแล้วแล้วก็จะไปไลฟ์เชื่อมพลังงานความรักเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาความรักมากๆเลยแก้อะไรไม่ได้แนะนำให้ เนี่ยซื้อไปนะแล้วเดี๋ยวจะไปเชื่อมคลื่นให้เพราะว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยวิธีการอ่ะเดี๋ยวอะไรเพื่อนจะงงก็คือสมมุติว่ามิวใส่หินคุณใส่หินมิวก็จะเชื่อมพลังงานที่เขาจะมาลงนะไม่ได้มากำหนดว่าต้องเป็นอะไรอย่างเช่นอาจจะเป็นความรักเงินทองแต่ละวันน่ะนะไม่ได้ไม่ได้บอกนะจะไลฟ์ทุกวันแต่ไลฟ์แน่นอนอาจจะแบบว่าสองสามวันครั้งอาทิตย์ละครั้งอะไรไม่รู้อะแล้วก็จะบอกล่วงหน้าเพราะฉะนั้นคุณก็มีหน้าที่แค่อะไรมานั่งดูแล้วก็เอาหินมาแล้วคุณก็ใส่มิวก็ใส่แล้วมิวก็เชื่อมคุณก็เชื่อมเนี่ยมันง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วอะนะไม่ต้องไปนั่งทำอะไรเองก็ช่วยยกระดับจิตไปเรื่อยๆมิวก็ยกคุณก็ยกยกกันไปนะยกระดับจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานมันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้แต่มีอยู่จริงยกตัวอย่างนะคุณมองไม่เห็นคลื่นโทรศัพท์อ่ะคุณมองเห็นไหม คุณมองไม่เห็นคลื่นไมโครเวฟอะไรพวกนี้แต่มันใช้ได้จริงใช่ไหมเพราะโทรศัพท์มันโทรหากันได้อะถึงทั้งที่คุณมองคลื่นมันไม่เห็นคลื่นไมโครเวฟคุณอุ่นอาหารคุณอุ่นได้ไหมคุณอุ่นได้แต่คุณมองมันไม่เห็นมัน เล็ก เล็กเล็กมากๆนะที่สายตาของคุณจะรู้แต่พวกที่รู้เรื่องคลื่นบางครั้งมาในรูปแบบเสียงด้วยจะได้ยินเสียงมาก่อนนะเสียงก็บอกไม่ได้แล้วแต่อาจจะแบบไม่ใช่เสียงมาพูดเธอทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ใช่นะเสียงเป็นแบบ แบบวีดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันอธิบายยากนะคือคุณต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะ สามารถส่งข้อความมาได้นะคะว่าอยากจะ ซื้อสร้อยราคาพันห้าหรือสองพัน นะแล้วก็รู้สึกจะมีมีอันเล็กๆมาอีกอะประมาณ เจ็ดแปดเส้นเนี่ยเส้นละห้าร้อยบอกงี้ดีกว่าถ้าใครอยากได้นะแต่ว่าอันนั้นมันแบบเส้นเล็กสำหรับเหมาะสำหรับแบบวัยรุ่นหรือข้อมือเล็กนะคะ เป็นหินแท้เหมือนกันห้าร้อยก็คือมีตอนนี้มีสามราคาแต่มันมีแค่แปดเส้นนะทั้งหมดเดี๋ยวบูจะบอกนะ ห้าร้อยบาทแล้วก็พันห้าสองพันสามารถส่งข้อความมาได้แล้วก็เดี๋ยวไป กลับไปเมืองไทยแล้วไปไลฟ์อีกทีนึงนะคะเพราะมันยังไม่จบเรื่องนี้ต้องพูดมันต้องมีเรื่องเอ่อคลื่นด้านอื่นๆไปอีกนะตอนนี้เราเชื่อมเมื่อวานนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติทุกรูปแบบนะหรือเอ่อเตือนภัยอ่ะที่ จีนหรือมาเก๊าเนี่ยเขาจะมียันนะสมัยก่อนไม่รู้คุณเคยบูชาไหมตามวัดหรือแม้กระทั่งคุณไปวัดเล่งเน่งยี่อ่ะเขาเรียกว่ายันกันภัยเขามีเพื่ออะไรก็ถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พลังงานของประเทศเนี่ยฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเตือนภัยกันภัยแล้วพรุ่งนี้เป็นพลังงานเรื่องความรักใครที่มีปัญหาเรื่องความรักซื้อไปเลยนะเอาประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆไม่ซื้อไม่เป็นไรติดตามยกระดับพลังงานพลัง ความรู้สึกความสบายใจความสุขอะพลังงาน positive นะคะแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ นอนหลับฝันดีทุกคนนะที่สามทุ่มแล้ว ลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ